พระเยซูตรัสว่าคุณรู้สึกเหมือนล้มเหลวเหรอ แล้วมาหาฉันและจงดูรูปของฉันเกี่ยวกับคุณ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล แคล ยินดีต้อนรับครอบครัวที่รักของฉัน ฉันจะแบ่งปันจากใจของฉันถึงการต่อสู้ที่ฉันมีทุกวันในชีวิต ราวกับมีเมฆดำมืดมนคุกคามคลุมศีรษะ พร้อมจะหลุดลอยไปด้วยสายฝน และชะล้างชีวิตมันท่วมท้นเหลือเกิน สิ่งนี้มาจากไหน ศัตรูและลูกน้องของเขา นี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับทุกท่านที่ทนทุกข์จากเมฆนี้ พระเยซู เรารักคุณ ฉันอยู่เพื่อคุณ ไม่ใช่ต่อต้านคุณ คุณเคยได้ยินเสียงทุบของปีศาจเพื่อทำให้ขวัญเสีย บางครั้งคุณมองเห็นได้ไม่บ่อยนักว่าคุณเป็นใครสำหรับเรา แต่ส่วนใหญ่คุณอาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำและหลุมแห่งการลงโทษ แคล มีบางอย่างที่จะดึงคุณลงและหันคุณเข้าไปข้างในเสมอ ทำให้มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะคิดอย่างถูกต้องเท่าที่ควร คุณกำลังเป็นผู้นำในคริสตจักรของเรา และปีศาจก็เกลียดความกล้าของคุณ มันไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าการยุติคุณด้วยมือของคุณเอง ดังนั้นมันจึงนำเสนอภาพลักษณ์ว่าเขาอยากให้คุณเป็นใคร ไม่ใช่เลย คุณเป็นใคร นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงต้องดิ้นรนและรู้สึกไร้ความสามารถ นี่เป็นเรื่องเล่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าเขาอยากให้คุณเป็นใคร และคุณเป็นใครก่อนที่คุณจะมอบชีวิตให้กับฉัน เรื่องเล่าเหล่านี้ทำให้คุณเห็นว่าตัวเองอ่อนแอและไร้ความสามารถ เมื่อคุณรู้สึกบางอย่างเกี่ยวกับตัวตนของคุณ คุณมักจะประพฤติตามภาพลักษณ์ของตัวเอง สูญเสียการมองเห็นว่าคุณเป็นใครอย่างแท้จริงสำหรับเรา แล้วคุณรู้สึกไม่ดีพอและอยากจะละทิ้ง หรือลืมพระคุณทั้งหมดที่เราปลูกฝังไว้ในตัวคุณ นี่คือวิธีที่เขาต้องการจะโค่นคุณลง พระเจ้า ฉันไม่รู้ว่าจะต่อสู้กับเรื่องนี้อย่างไร เพราะฉันรู้ดีอยู่แล้ว แต่ท่านก็มีคุณสมบัติที่ดีและแวววาวหลายประการเช่นกัน ซึ่งถูกปีศาจร้ายมาบังหน้าท่านอยู่ตลอดเวลา ความคิดที่เสื่อมทรามเกี่ยวกับตนเอง ทำให้ท่านกลายเป็นคนสกปรก ตื้นเขิน ขาดความสดใส และเป็นตะกายจอมปลอม ฉันจะเอาชนะสิ่งนี้ได้อย่างไรพระเจ้า ท่านที่รัก มันเรียบง่ายมาก มองให้ลึกเข้าไปในดวงตาของเรา ดวงตาของสามีในสวรรค์ของคุณ และมองดูเงาสะท้อนที่คุณเห็นที่นั่น นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของคุณ และจนกว่าคุณจะยอมรับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ คุณจะอยู่ต่ำกว่าที่ฉันสร้างคุณให้เป็นคุณมีวัตถุดิบ การสร้างนักบุญ ถ้าเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถจับตาดูนิมิตของเราเกี่ยวกับคุณ คุณกำลังถูกกดขี่และกดดันให้ตกอยู่ในรูปแบบความล้มเหลว ที่จะทำลายโชคชะตาของคุณ ฉันต้องการให้คุณเลิกสนใจสิ่งนั้นโดยสิ้นเชิง และมุ่งความสนใจไปที่ดวงตาของฉันอีกครั้ง ซึ่งจะเปิดเผยให้คุณเห็นว่า แท้จริงแล้วคุณเป็นใคร คุณรุมเร้าด้วยคำสาปแช่งจากพันธสัญญาหลายแห่งทั่วโลก แต่คำสาปเหล่านั้นไม่ตรงกับฉัน และทูตสวรรค์ของฉัน นั่นคือเหตุผลที่ฉันขอให้คุณงดเว้นจากอินเทอร์เน็ต และจับตาดูฉันด้วยการอยู่ห่างจากโลก เรามีความก้าวหน้าอย่างมากที่นั่น เจ้าสาวของฉัน ฉันหล่อแม่พิมพ์แห่งความยิ่งใหญ่มาให้คุณเติมเต็ม และปฏิปักษ์ก็พยายามเจาะมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน เพื่อที่คุณจะได้สูญเสียความสง่างาม และสูญเสียรูปร่างที่สวยงามที่ฉันสร้างไว้เพื่อคุณ คำตอบนั้นง่ายมาก จงมองดูตัวเองในดวงตาของฉัน เมื่อคุณมองเข้าไปในดวงตาของฉัน คุณจะรู้จักความรักและความชื่นชม ใช่ ฉันพูดว่าชื่นชม ความรักและความชื่นชมที่ฉันมีต่อคุณ คุณช่างงดงามเหลือเกินในสายตาของฉัน เพราะคุณได้ละทิ้งความรุ่งโรจน์ทั้งหมดของโลก เพียงเพื่อจะมีช่างไม้ชาวยิวที่ถูกตรึงกางเขน เพื่อเป็นสามี ใช่แล้ว ข้าพระองค์งดงามต่อพระองค์เมื่อฟื้นคืนพระชนม์แล้ว แต่ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อข้าพระองค์อ้าแขนกว้างเพื่อชดใช้บาปของพระองค์ และพระองค์ทรงโอบกอดข้าพระองค์อย่างกล้าหาญในฐานะรักแท้ของพระองค์ ทิ้งความมั่งคั่งทั้งหมดของโลก และรัศมีภาพที่มาพร้อมกับมันไว้เบื้องหลัง ตอนนี้ฉันอยากจะพูดถึงภาพที่ศัตรูของคุณฉายในจิตใจของคุณ ที่ปรุงแต่งและทำลายล้างนี้ ฉันอยากให้คุณนั่งสมาธิที่ดวงตาของฉันอย่างมีสติ แม้ว่าคุณจะต้องได้ภาพของฉันที่คุณเชื่อมต่อด้วยและวางไว้ข้างหน้าคุณ เมื่อคุณเข้ามาอธิษฐาน นี่คือตัวตนของคุณสำหรับฉัน เมื่อท่านเข้ามาอธิษฐาน จงมองดูรูปเรา หรือสบตาเราแล้วรู้สึกถึงความรักและความชื่นชมที่เรามีต่อท่าน ซึมซับสิ่งนั้นเข้าไปและปล่อยให้มันหล่อเลี้ยงจิตใจและจิตใจของท่านจนภาพที่ท่านมีต่อตัวท่านนั้นเหมือนกับภาพลักษณ์ที่ฉันมีเกี่ยวกับคุณ ฉันจะอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยเหลือคุณ เจ้าสาวที่รักของฉัน คุณช่างงดงามและพิเศษมากในสายตาของฉัน และคุณก็หลงใหลในหัวใจของฉัน